พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก
ข้าพเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก
มนุษย์เป็นอันมากเมื่อถูกภัยคุกคามวังอารามภูเขาป่ารุกขเจดีย์เป็นที่พึ่งนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันปลอดภัยนั่นหาเป็นที่พึ่งอันที่พึ่งเหล่านั้นไม่ทำให้พ้นทุกข์ได้ ผู้ใดถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จิตมุ่งตรงที่พึ่งอันปลอดภัยย่อมหวังได้ ด้วยเหตุที่ทำให้พ้นทุกข์ได้เช่นนั้นได้ด้วยเห็นอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าบัติขึ้นแล้วในโลกนี้บารมีแผ่ไปทั่วทวีปทั้งสี่ปัญญาคุณวิสุทธิคุณกรุณาคุณมากมีได้เป็นที่พึ่งพิงแก่สัตวโลกทั้งปวง พระธรรมตรัสดีแล้วเห็นชัดได้ด้วยตนเองพิสูจน์เองได้ไม่จำกัดด้วยการทั้งปวงควรน้อมเข้ามาใส่ตนจากสิ้นหมดห่วงด้วยก้าวล่วงประจักษ์แจ้งรู้ได้ชัดพาต่อ พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอันประกอบด้วยปัญญาจาริกไปทุกแห่งหน ปฏิบัติตรงเป็นไปเพื่อมรรคผลเป็นมงคลเป็นนาบุญ ของโลก